สวัสดีทุกคนครับผมอยู่กับผมจิมสุริยะ วิดีโอที่คุณจะต้องห้ามหิว ถ้าคุณดูตอนลดน้ำหนัก รับรองตะบะแตก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมลดน้ำหนักมาได้สักพักนึงแล้ว อาจจะสังเกตเห็นจากหน้านะ ว่าแบบอาจจะดูเล็กลงอะไรประมาณนี้แต่ว่าเราไปดูเพื่อให้ความอยากอาหารของเรามันเพิ่มขึ้น เปิดเป็นการ challenge ตัวเองอ่ะ ผมมาดูดีกว่าว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไหมหรือความอยากอาหารมันจะยังเหมือนเดิม หลังจากที่เราลดน้ำหนักมานานอะไรเงี้ยอือไอ้นี่ไงข้าวโพดอบเนยนะครับ แต่เขาใส่แบบชีสลงไปด้วย มันก็จะดูแบบน่ากินแล้วก็เพิ่มมูลค่า ผมไม่เคยกินเมนูนี้เลยเขาบอกมีในประเทศไทยด้วยนะครับ มันก็ดูน่ากินแต่มันก็ดูเหมือนนัตโตะใครเคยกินนัตโตะอุ้ยนัตโตะแล้ว <laughs> เบอร์เกอร์น่ากินจังเลยอุ้ยเด้งด้วยหนึ่งสองสามสี่ต่ำๆมีเนื้อห้าชิ้นทุกคน แล้วใหม่ๆร้อนๆนะกลิ่นมันจะหอมหอมจี่ไฟอ่ะมีกลิ่นไหม้นิดนึงโอ้นี่ไม่ใช่พิซซ่านี่พิซซ่ายิ่งใหญ่ยิ่งซ่า <laughs> กรีดออกมาแล้วเป็นชีสยืดไม่ยืดตลกปะเนี่ยตลกปะเนี่ยความอยากกินลดลงไหมว่าลดนะเออผมไม่ชอบเลยคือแบบเรารู้ได้เลยว่ารสชาติมันต้องประมาณเนี้ยไก่อะกัดไปดังกรักแล้วมีซอสอะไรสักอย่างที่มันมันมันนัวนัวเค็มๆนะ <sighs> ตัวอะไรอะขาหมูโอ้อุ้ยยิ้วไม่รู้จะพูดอะไรจริงบริสยินดีด้วยครับมาม่าที่อยู่ในตู้เย็นของคุณเนี่ยได้ใช้งานแน่นอนอิสเค้กมันก็ยังเป็นเค้กฮะเค้กอีกอืมคิดใหม่โอ้โหทุกคนที่ดูผมอยู่อ่ะผมอาจจะไม่ใช่คนจริงๆผมเป็นเค้กไอศครีมเหรออ๋อไอ้นี่แพนเค้กเด้งดึงจ้ะโอเคดึงจริงลาลงไปแล้วคาราเมลเราจะเห็นการทำชัดๆงี้นะยังไงก็นึกรสชาติออกอะแต่จะคุมความหิวได้แค่ไหนฮือผมเริ่มหันกลับมากินเส้นแล้วทุกคนมันจะมีเส้นอย่างหนึ่งที่เรียกว่าเส้นไข่ขาวอ่าช่วยได้เออเราต้องหาอะไรแบบนี้นะมาทดแทนกันนะผมไม่ได้หยุดกินเลยนะจิตวิญญาณเด็กอ้วนในร่างกายมันยังอยู่โอ้โหเดือนหนึ่งได้กินทีนึงได้ไหมแบบเนี้ยเนาะชีวิตเราอะจากปกติกินทุกวันนะแต่พอคุณเริ่มดูแลน้ำหนักแม่งเป็นงี้จริงไหลจุ๊บซอยจุบ่นี่อายอายมีบ่มีซอยจุบ่โอ้ tower ฮะ <laughs> ตอนกดว่าลำบากแล้วตอนกินแล้วครับลำบากกว่าเคยเห็นที่มันแบบอันเดียวเนาะกลืนลงไปเลยเนื้ออบอุ้ยอุ้ยเหมือนสัตว์เออโอ้ยแม่งทำร้ายมากเฮ้ยโหลูกเล่นเยอะนะพี่นะนั่นนะพริชพริชพริชโอ้โห กรอบมาก กรอบมาก อืม รู้เลยว่าเคี้ยวไปต้องกรอบ cheat day นี้เจอกัน อืม หือนึกถึงคอหมูย่างเลยเนาะ ถ้าเรามีจุยซี่ขนาดนี้ที่เป็นคอหมูย่างนี่ อ๋อ น้ำตรงน้ำตกน่าจะแซ่บน่าดู จริงๆผมก็ชอบสเต็กนะครับ แต่ผมชอบแบบคอหมูย่าง น้ำตกเงี้ย ข้าวคั่ว กัวกัวซิมเบิง ตัดไปสลับคาวหวาน กินได้หมดอ่ะ กินได้อีก ชาวเดอร์กินได้อีก มันเป็นแบบลาวาปะ ต้องลาวาแล้วล่ะเลอะขนาดนี้ อืม อย่างเยอะ โอวัลตินครับ โอเค แต่ถ้ามอคค่าบางคนไม่สู้นะ อันนี้พูดจริง โหดกุ้ง นั่นแน่ หิวแล้วใช่ไหมล่ะ อย่าฝืน ทุกคนไป อือหือ คืออะไรที่แบบอย่างเงี้ย แม่งโคตร simple เว้ย แต่สำหรับคนที่เขาลดน้ำหนักมา เพื่อที่จะมาดูแบบเนี้ย สั้นๆ ทุกคน พอ <laughs> นี่ไง เป็นไก่ทอดหรือเป็นกุ้งทอด การโรยซอสแบบนี้รู้สึกได้ถึงความเด้งในปาก ที่มันกรุบกรับกรุบกรับ อื้อหือ อร่อยจริง ซดให้ หลังๆอ่ะ คลิปมันจะดูแบบสั้นๆใช่ไหม แล้วให้เราจินตนาการต่อว่า ถ้าเป็นคุณกินนะ คุณจะรู้สึกยังไง เอางี้ อย่างเงี้ย ตักจิ๊บจับอ่ะ หลังจากนั้นมันเข้าปากคุณน่ะ แล้วคุณจะหวานยังไง คุณบอกตัวเองได้เปล่า คุณจะยิ้มไหม กินเข้ามาแล้วคุณจะอู้ตาเป็นประกายเปล่า ปากดี ปากดี ทั้งชีวิตนะ พูดตรงๆทุกคนผมไม่เคยกินปูอะไรที่มันแบบใหญ่ๆแบบนี้ เออ โอ้โห เออ ปรึก แค่ก้ามปูธรรมดาก็หวานพอแล้วนะครับ แบบนี้น่าจะสะใจ เจอไก่ทอดเนี่ยผมยอมจริงว่ะ ไม่ต้องกัดนะ ให้มันมาอยู่ในจินตนาการของผม อ๋อ มินิแพนเค้ก จุ่มช็อกโกแลต ช็อกโกแลตแท้ก็จะมันๆหอมๆ ตัดเลี่ยนด้วยมินิแพนเค้ก โอ้ หิว ไก่ปิ้งจ้า ธรรมดาธรรมดานี่แหละดีที่สุด อุ้ย เขาทำดีนะ เขามีตัดแบบตรงหัวด้วยอ่ะ เวลากินก็กินง่ายนะครับ เรียบร้อย <laughs> หือ ดูน่ากินมากดูดิ แบบนี้เลยฮะ อ๋อ พวกร้านไก่ย่างนู่นนี่ ที่มันขายส้มตำด้วย เขาต้องเป็นแบบนี้แน่เลยอ่ะ โห ดูมันน่ากินจริง และการจัดการดีด้วย ใส่ซอสใส่อะไร ไปนะ อย่าปล่อยให้ตัวเองหิว ทุกคน อันนี้พูดจริงนะครับ เวลาเราหิวเนี่ย มันมักตัดสินใจอะไรที่แบบแปลกๆ อันนี้คือสภาพผมนะทุกคน อันนี้ให้ดูนะ คือผมลงใน TikTok ไปแล้ว ไปตามได้นะครับ TikTok ผม หลังจากนี้อาจจะมีแบบอัปเดตบ้างอะไรเงี้ย ลองไปดู สี่ปีก่อนนะอันนี้ อืม เฮ้ย เริ่มแล้ว เรียบร้อย นี่ โอ้โห อ่ะ เนี่ยของจริงทุกคน ประทานโทษนะนึกว่าคนท้องผมยินดีนะครับทุกคนถ้าเราลดไปพร้อมกันอะไรเงี้ยแต่ผมมาทำคลิปนี้มันอาจจะตรงข้ามไงเพราะว่าทีมงานได้เล็งเห็นว่าคุณมีศักยภาพพอในการที่จะห้ามความหิวคือเอาง่ายๆมันแกล้งผม ยังไงก็ตามนะครับหวังว่าจะได้แรงบันดาลใจอะไรสักอย่างหนึ่งขอให้สนุกกับคลิปนี้แล้วก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่างไรก็รักทุกคนเหมือนเดิมไม่ดราม่านะครับ